ถ้าหากเราต้องการที่จะรีเซ็ตเฟรมใดๆก็แล้วแต่ที่เราได้ทำการย่อขยายมันอะแล้วอยากจะรีเซ็ตให้มันอยู่ในขนาดเดิมทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ ในบางกรณีนะครับผมอย่างเช่นเราอาจจะทำการย่อขยายเฟรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกงเป็นกล้องอะไรต่างๆ นานานะ หรือแม้แต่เราทำการอ่า rotate มันอ่ะกลับด้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราแบบเผลอทำไปครับผมแล้วเราไม่อยากจะค่อยๆขยายกลับมาเงี้ย เราต้องการจะรีเซ็ตให้มันกลับค่าเดิมเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการคลิกขวา แล้วเลือก transform แล้วก็กด reset transform นะ เห็นไหมอ่ะแล้วก็เลือกตัวที่เราจะรีเซ็ตเนี่ยคลิกขวา transform แล้วก็ reset transform เห็นไหม ทุกอย่างมันก็จะรีเซ็ตกลับมาค่าเดิมของมันนะครับผม